วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมโครงการ TheHills เป็นโครงการที่ดินแบ่งแปลงขนาด 32 ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นอีกหนึ่งโอกาสพิเศษสุดที่คุณจะได้เป็นเจ้าของที่ดินวิวเขาใหญ่ ใกล้กับโรงเรียนนายร้อยจปร อยู่ใจกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ ที่นี่คือที่ดินที่พัฒนาพร้อมสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศ หรือบ้านในฝันของคุณ น้ำประปา ไฟฟ้า ถนนในโครงการกว้าง 9 เมตร ถมเรียบร้อย พร้อมสำหรับการก่อสร้างทันที การเดินทางสะดวกและอยู่ติดกับถนนคอนกรีต ขนาดแปลงเริ่มต้นตั้งแต่ 200 ตารางวา เพียงตารางวาละ 6,100 บาททุกแปลง โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน และสามารถผ่อนกับทางโครงการได้นานถึง 5 ปี ผ่อนขั้นต่ำต่อเดือน เดือนละ 15,000 บาท สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยวิวเขา อากาศบริสุทธิ์ทั้งปี ทำเลที่ตั้งนี้ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับการสร้างเป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย ที่ดินตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพ ใกล้กับโรงเรียนนายร้อยจปรเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตร และอยู่ตรงกันข้ามกับ Villa Paramount เป็นพูลวิลล่าที่มีชื่อเสียงมากๆแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมากมายของจังหวัดนครนายก และอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองเพียงแค่ 9 กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากถนนสายหลักเพียงแค่ไม่กี่นาที และห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงแค่ 1 ชั่วโมง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย และเป็นที่ที่พร้อมให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตในฝัน รอคุณอยู่ที่นี่ที่โครงการ TheHills สำหรับท่านไหนที่สนใจ สามารถติดต่อคุณมาร์คได้ที่เบอร์โทร หรือว่า Line 065 994 2929 ครับ